สวัสดีครับเฮียตี๋จัดให้กลับมาแล้วครับวันนี้อยู่กับสายทัวริ่งนะที่ต้องบอกว่ากำลังฮิตเลยในช่วงต้นหนาว CB ห้าร้อย เอ็กซ์ จากค่าย Honda ปี สองพันสิบเก้า crash bar มี สปอตไลท์มีนะยางหน้าหลังใหม่ๆเลยรถอยู่ในสภาพที่ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน โล เอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะคันนี้สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอเพื่อนๆ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคันต่อมาค่าย Kawasaki นี่คือ Versys หกห้าศูนย์ เอ บี เอส นะโอ้โหผลิตไป สองพันสิบเก้า ด้วยนะสีเดิมทั้งคันได้ปี๊บหลังใบใหญ่ๆเรียบร้อยแล้วชิวหน้าแต่งมีแล้ว crash bar สปอตไลท์มีนะยางหน้าหลังใหม่ๆเลยโซ่สเตอร์ใหม่ๆใช้ยาวๆเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โล เอาไปแค่นี้พอครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะและคันสุดท้ายยานแม่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี จากค่าย Honda xadv เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะตัวนี้เขาเรียกว่าสี tricolor นี่ได้ crash บง crash bar ได้สปอตไลท์เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าสวยพร้อมใช้งานแล้วกันนะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน โล รับประกันความมันนะตัวนี้นี่สาย adventure ไม่ควรพลาดอยู่แล้วสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอครับถูกๆไปเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะสนใจ ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง บ้านเขียว at sign T Thailand S สิงคโปร์ บี ไอ จี บี ไอ เค อี แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ